รัฐวัฒน์จัดให้
อ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกสภาพจิตใจดีขึ้น
มันดีขึ้นไหมคะตอนนี้มันดีขึ้นยัง
บ้าง
ดีขึ้นครับเพราะว่าได้ทำงานครับแล้วก็ได้แบบว่า เจอพี่ๆเขาแบบแนะนำหลายๆอย่างครับว่าแบบว่าจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีสุดอะไรเงี้ยครับผมแต่คนก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อว่าแบบว่าแบบ เลิกกันจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าแบบโปรโมทเพลงอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น <laughs> ก็เลยแบบว่า
จริงๆยัง
ก็เลยแบบครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าแบบ ก็บอกตรงนี้อีกรอบนึงนะครับว่าเลิกกันจริงครับไม่ได้แบบว่าสร้างกระแสเพื่อโปรโมทเพลงเพราะว่า แบบว่าคือแบบไม่ชอบโกหกครับเพราะว่าถ้าโดนขุดมาก็จะโดนด่าเยอะกว่าเดิมครับ
อืมและเออหลายคนยังเข้าใจว่าที่เลิกกันเป็นเพราะตัวเราที่แบบ
จุดตัด
ใช่ก็เข้าใจคนอื่นเขาอะนะครับว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คนอาจจะมองว่าแบบมันเลิกแล้วแบบมาปล่อยเพลงเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาแต่แบบว่า ผมก็อยากให้เขาดูว่าแบบเลิกกันจริงครับหรือแบบว่า จะให้พูดยังไงดี
สาเหตุมันยังไงแจ็คจุดตัดสินใจทำไมมันถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไร
สาเหตุ
มันไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะว่าคือก็เราอยู่กันมา6 ปีนะครับเป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็แฟนนะครับช่วงแรกอาจจะเป็นแฟนแล้วก็เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาก็ เริ่มแบบ ไม่เชิงอิ่มตัวเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าครับ
คือชินไปเป็นเพื่อน
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเหรอแจ็คความรู้สึกจากความรู้สึกความรักเป็นแฟนเป็นรักแบบเพื่อนเหรออย่างนั้นเหรอ
ก็ด้วยนะครับก็ด้วยครับแล้วก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าแบบเหมือนก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
อัน
อืมยัง
นี้หมายถึงความรู้สึกของแจ็คหรือความรู้สึกของคุณ
จริงๆน่าจะทั้งสองคนนะครับแบบเหมือนแบบคือเราก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออมันเหมือนเพื่อนจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรายังไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ดีกับเราทุกเรื่องเลยครับดีแบบว่าเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ครอบครัวเขาก็ดีกับเรามากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรให้มันแบบเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างตอนเลิกกันตอนนั้นมันมีจุดแตกหักหรือแบบทำคำพูดอะไรที่แบบทำให้ตัดสินใจ
แต่ย้อนกลับไปย้อน
ไม่มีนะฮะแต่แบบว่าเหมือนแบบเขาดูเขาก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเออเหมือนแบบแจ็ครู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเพื่อนเราก็บอกว่าเออ
อ๋อ
ก็ใช่อะไรเงี้ยก็แบบตอนแรกก็แบบ
เออ เออ
เหมือนเราก็อยากให้แบบเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่พอย้อนกลับไปแจ็คเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาคือเจ้าสาวในอนาคต
ใช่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 ตอนนั้นก็แบบว่าเป็นเจ้าสาวแบบว่าก็คืออยากจะแบบอยู่
ใช้ชีวิตคู่
ใช่ใช่แต่แบบบางที เราก็เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ มันไปต่อไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามไม่ แบบตอแหลกับตัวเองหรือแบบ <laughs> จะพูดไงดีอะแบบ
ซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง
เออซื่อสัตย์ โอ้ซื่อสัตย์พูดผิดครับขอโทษครับ
ความหมายผิด
อยู่กับเจ๊มดดำบ่อย <laughs> โทษเจ๊แล้วให้เจ๊ด่าแล้ว
เออ
ก็คือแบบเราก็รู้สึกว่าแบบ ก็ต่างฝ่ายต่างแบบว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างตอน
อะไรนะครับ ด้วยครับทำงานทุกวันครับก็คือวิธีการก็คือแบบ ไลน์หาเขาว่าไปทำงานแล้วนะแล้วก็ตอนคืนก็แค่ FaceTime บอกว่า เดี๋ยวนอนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ตรงนี้มันเลยทำให้มีเกิดความช่องว่างเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็หลายๆอย่างครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเราไม่มีเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็เลยได้ข้อสรุปมาก็คือเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ
ด้วย character เราที่แสดงออกทางทีวีคนก็เลยมองว่ามันอาจจะมีมือที่สามจากฝั่งเราหรือเปล่าแจ็ครู้สึก
อืม
ใช่คนชอบมองผมไปตีหม้อบ่อยหรือแบบ
ไงประเด็น
ไปแบบไปเที่ยว
อ่ะแล้วเราไปไหมหรือว่ายังไง
มันแบบ
ยังไง
มันอึดอัดแล้วมันอึดอัด
เราอึดอัดแล้ว
เรามีพิรุธเราต้องบอกไม่มีครับ
เออเราต้องพูดตรงๆเลย
ไม่มีบ้างครับ แต่ก่อนครับแต่ก่อนผมไม่ชอบโกหกครับเดี๋ยวเขาขุดมาแล้วเดี๋ยวแบบ
อ๋อ โอเคโอเคเป็นคนดี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไอ้นี่ตอแหลไม่ชอบ
เออแต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักในการทำให้เลิกกัน
อ่ะแล้วมือที่สามอ่ะ
ใช่จริงๆเขาก็อนุญาตแหละครับแต่แบบว่าเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากไปพูดอะไรให้มันแบบว่าแบบ ผมว่าการโกหกเดี๋ยวนี้วงการบันเทิงมันน่ากลัวมากครับ
อืม
ก็ต้องพูดตรงๆอะครับ
แต่ไม่ได้มีคนที่เรารู้สึกพิเศษแทนเขาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีนะครับไม่มี
ณวันนี้เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือผมว่าเขาคือพิเศษที่สุดสำหรับผมในตอนนั้นแล้วก็ผมรู้สึกว่า เขาก็คือแบบ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนน่ะก็ต้องมองว่าแบบ ผู้หญิงอ่ะ เป็นแฟนหรือเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบเก่งเฉพาะแบบเรื่องงานหรือแบบเก่งเฉพาะเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีความรู้สึกว่าแบบคือจะพูดไงดีวะ <laughs> คือแบบว่าเขาดีกับผมแบบเหมือนแบบทุกอย่างเลยครับแบบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับแต่
อืม
ตอนนี้สถานะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมเจ๊ก
โอ้เป็นเพื่อนกันอยู่ครับทุกวันนี้ก็
รัฐวัฒน์จัดให้